โอ้มีรังเต็มด้วย
โอ้ แล้วก็ไปเจอกับที่เด็ดฮะ
ว้าว
โอ้โหเต้นเต้นเต้น
แต่ไม่มี นี่เราเชื่อผมเลย
อันตรายฮะงานนี้
ฮะ
เจอยังครับ
นิ่มนะ นิ่มหรือเตนไหนเตนไหนอะเพราะว่ามีเตน
โอ้โหเจอแล้วครับมิ้มฮะ
นี่เลย เนี่ยหลังแตน
เตนไม่มีนะ
ยังอยู่มี
ไหน
อูรังใหญ่แล้วครับมิ้มใหญ่มากฮะ
ไหนเตนตลอด
นี่ไงตัว
พี่ไปก่อน
ไม่มีเตน
นี่ไง ตกเต็มเลย
อูรังใหญ่ฮะ รอติดตามชมครับ
เอาเลยฮะ
ไม่ถอยเล่น
เตนอยู่นี่
อุปกรณ์ฮะ
โอ้ มันยังอยู่นั่นนะพี่ตัง
ไหน
อุปสรรคคือมีแตนฮะ
เออว่าเออ
โอ้ แล้ว หลังจากที่โดนแตนเมื่อกี้ครับ สภาพคือแบบต้องออกจากระยะประมาณ20 เมตรนะฮะ ไม่ไหว โดนฮะ
ตัง
ดูไม่โฟกัส ตากล้องต้องโดนฮะ
สองตัวเลยนะ
ตัวเดียว นั่นฮะ
ปีนขึ้นไปแล้ว
ดูครับคนเอาจะโดน
น้ำแข็งประคบอย่างเดียวฮะช่วงนี้
ดูที่คนเอาจะโดนแตนไหมครับ
ไม่ตัดแล้ว มันมีตรงทางขึ้นอยู่เลยเต็ม
ชาครับชา แขนชาเลย ตัวเดียวนี่ เป็น
เขาตัดอยู่เลย
โดน
รามฮะ
นี่มันแตนแน่นอนเลย
วิ่ง ปลัว ยับ
ไม่อยากเข้าใกล้
มืออาจสั่นนิดหน่อยฮะกล้อง
พอได้แก่ได้ถอน
<laughs> สวัสดี เป็นกำลังใจอยู่ห่างๆ
ป่าปามนี่ไม่มีบ่
บ่าย 2:43แล้วใช่ปะ
ฮะ
จะบ่าย 3แล้ว ว้าให้เก็บไปเรียน
หมดได้แล้วตัวนั้น
ในวันนี้วันอาทิตย์
มาแล้ว <laughs> วิ่งแล้ว
มึงกับ แฟน
ขึ้นไปไม่ได้ปะมันลาดไปทางนี้ ทำไมเขาเอาตอนยังออกก่อน
เต็มตัวครับเมื่อกี้
โอ้โห
อันตรายฮะ
อย่าเสียบฮะ
มิ้มไม่อันตรายเท่าแตนฮะ เตะนี่ใส่เลยโปะปะโปะปะ
เลยฮะเสียบ